ที่วังพญานาคครับ วัดพระธาตุโปร่งดินสอโคกกรวด
แม่ลองยืนตรงนี้ นี่แหละ
มาหลายครั้งแล้วครับ คิดถึงเมื่อไหร่ก็จะมาไหว้นะครับ
หนึ่งสองสาม
คิดถึงด้วยไหว้
หนึ่งมัน
เขาเรียกว่าว่างด้วยมีเวลาด้วยนะครับ มันจะพร้อมกันพอดี ก็เลยได้มีโอกาสมาไหว้ท่าน
หนึ่งสองสาม
อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ จริงๆมาวันละ3เที่ยวก็ได้ แต่บางครั้งก็ต้อง มีเวลาว่าง ไม่ติดภารกิจจริงๆ ใจเต็มร้อยจริงๆ ถึงจะได้มานะครับ วันนี้วันดีครับ ได้โอกาสรวมครอบครัวครบ
มันเหมือนไม่ค่อยชัดแต่ว่ากล้องหนูมันไม่ค่อย
ถ้าเรามองธรรมดาเนี่ยมันจะ
ชัด เดี๋ยวลองหนึ่งสองหนึ่งสองเดี๋ยวหนูไปทำอันนี้ให้ เดี๋ยวหนูลอง หนูอยากรู้ว่ามันจะชัดไหมถ้าหนูทำ
ไม่ชัดได้ไง iPhone ไม่ชัดแล้วเลยนั่งอยู่นั่นแหละคุณยายอย่ามา
มันมี12
คุณยายนั่งอยู่นั่นแหละอย่ามาฟังคำสั่งเดี๋ยวเขาจะเดินไหว้นี่อีกกว่าจะครบเลย
จะกลัวแต่เราจะทิ้งแกไง
กลัวแต่เขาจะปล่อยทิ้งนั่งลงรอนั่งลงรอครับบอกให้นั่งลงจะเดินมาทำไมเล่า นั่งลงตรงนั้นแหละ นอนได้เลยเสื่อน่ะนอนไปเลย เดี๋ยวจะเอาให้ขันไว้ใบหนึ่งเผื่อใครหย่อนตังใส่ ไปอยู่กับเขาไม่จะฝากให้นะช่วยเขาร้อยลงไม้ลองดอกไม้ขายนะ มีแต่ยายยายทั้งนั้นนั่นนะร้อยดอกไม้ไม่เห็นนี่
มันดูปากซีดๆวะ ปากก็เข้มอยู่นะ สีมันจืดไปเหรอ อะไร อะไร อะไร
ขนาดกล้องมันไอโฟนมันถ่ายไม่ได้เรื่องอะสู้ซัมซุงไม่ได้มันชัดกว่าไง สีมันไม่ได้ไงสีมันไม่ธรรมชาติ
ใช้แอปที่มันปรับหน้าให้หน้ามันชัดอะแล้วแม่ดู
ดีมันไปกดเอฟเฟกต์แล้วอย่าถ่ายยานางมามีเขาสองอันขึ้นหัว <laughs> มันก็หัวรอดตัวเองอีก มันไปกดเอฟเฟกต์ไงแล้วก็พอถ่ายมาปุ๊บมันมีเขาสองเขาบนหัวไง
บนหัวแกแหละ
ทำไม มันเบลอได้ขนาดนี้
หนูถ่ายธรรมดาให้แม่ดิ ส่งให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่ไปเลือกเอาอย่าไกลมากดิ ก็ ทำไมในรูปแม่ดูเหมือนผอมลงตั้งเยอะว่ะ
มันไม่เห็นอันเนี้ย
นี่คุณยายอ่อนครับคุณยายอ่อน
โอ้ยรัวเกิน
ก็เป็นแบบ หนึ่งสองสาม 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 80ละ มันก็
นี่นี่นี่ตรงนี้นู่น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 
มันจะตกแต่งเอา ก็ได้นะถ้าถ่ายกล้องธรรมดา
ไปกับเฟิร์ส
ไปยืนรวมกัน4 คนนั่นแหละ
เห็นชาเขียว
ไหนอ่อนตกขอบ
โอ้ถ่ายยังไงอ่ะ
ห้ามตดตอนนี้นะเว้ยบอกไว้ก่อน
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ยังไง ไม่เห็นข้างหลังเหรอ ลองงี้ดิ1 2 1 2โอ้ยอีเกาหลี
เห็นวิว เห็นวิวบ่อบัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 80ได้ปะวะ ดูมัน แล้วแม่หลับตาทำไมอ่ะ
อืม
อะไร
โดนทุกรูป
เอาไหมเอาไหม
มึงทำอะไรของมึง 1 2 3 1 2 3 1 2 3
บอกว่านั่งอยู่นั่นแกเป็นคนยังไงพูดไม่รู้เรื่อง
แป๊บนึง
จะเดินไปทำไมกลัวแต่เขาทิ้งอยู่นั่นแหละ
5 6
จะมาถ่ายรูปกับเขาก็ถ่ายไม่ได้หรอก
3พอยังอ่ะ ไม่ไปมุมอื่นบ้างเหรอ
เพราะว่ามุมนี้น่าจะได้แค่ใบเดียว
เออถ่ายกล้องสดแล้วมันก็ดีไป
นายนางไปทางนี้ไหมเนี่ย
แอปเบ้าตายังไงก็ไม่รู้
ไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ฮะ
ไม่ไปไม่ไป
ไปก็เอาดอกไม้มาใหม่แล้วก็มาไหว้นี่วะ
เนี่ยปรับของน้องน้องยังไม่เปลี่ยนเลยแต่อันนี้ได้
มานี่แม่ มานี่ ไปเอาดอกไม้มาเพิ่มแล้วไหว้พญานาค
แกนั่งตรงนั้น
ก็แกจะไหว้ด้วยไงแกไม่เคยมา
ไปไหว้แล้วรอบนึง
แกไม่เคยมากับเรานี่ แกไม่ได้เคยมานะดิ มานี่ยายอ่อนเอา
อย่าเพิ่งไปเรียกแก ให้แกนั่งก่อน
โอ้ นั่งกัน800 เที่ยวแล้วกว่าแต่เขาหนีอยู่นั่นแหละ ไปเอาดอกไม้มาเพิ่ม ไปรับดอกไม้กับเด็กมาเพิ่ม ไหว้พญานาคอ่ะ อยู่ที่วังพญานาค วัด พระธาตุโปร่งดินสอตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับอยู่ด้านขาเข้ากรุงเทพมหานครครับ ไม่ไกลนะครับเข้ามาง่ายๆถนนดี มาทำบุญกันครับ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ดีๆสำหรับชีวิต ขอนู่นขอนี่อะไรไปนะครับ ตามที่ท่านคิดอยากจะได้ อยากจะทำ คนนี้ชื่อ นางแตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายครับ แกนั่งเฝ้าพญานาคครับ แกนั่งเฝ้าพญานาคครับที่วังพญานาค วัดพระธาตุโปร่งดินสอตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ชื่อจริงๆชื่อนางแตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายครับ นั่งเฝ้าพญานาคนะครับ รอเด็ดๆมานะครับรอเด็ดๆมา เด็ดๆมาแล้วก็แจ๋วเลยครับ บรรยากาศสดชื่นชุ่มฉ่ำ คุณนางครับ ท่านอธิษฐานไว้เมื่อกี้ครับไปถึง5 นาทีโชคของท่านมาแล้วครับอยู่ข้างหลังนะครับ โชคของท่านมาแล้วครับท่านขอ12 ล้านนะครับ ไม่ต้องไปหาไกลนะครับเขาจะมาให้ท่านเองนะครับ
ฮะ ไม่ วันนี้
โชคที่ท่านอธิษฐานเมื่อกี้เข้ามาพอดีไม่ต้องหายากครับ
เอาหนู
กำลังหลั่งไหลมากันครับที่วังพญานาค วัดหน้าพระธาตุโปร่งดินสอตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
สอ
ต้องไหว้ดานี่
ให้ยายอ่อนเลยแกมาบ่อยแล้วให้ยายอ่อนไป
แล้วก็มาอีกมีหมอลำ
อุ้ยทำปากกระแบมคือหลายเฮ้
ก็ไปเดินไปทั่วจะเอามาทำไมจะไหว้ก็ไหว้จะถ่าย
แกนั่นแหละ แกนั่นแหละวายโลด แกจะได้มีบุญ
ใครจะถ่ายละไหว้อ่ะมันไม่ได้เอาขาตั้งมา
อ๋อเดี๋ยว
ก็ไหว้ทีละคนยังไงขาตั้งขี้เกียจเดินไปเอาอ่ะ ถ่ายใหม่ไหมล่ะ มันขาตั้งมันอยู่รถคัน มันอยู่รถเบนซ์หรือรถคันไหนวะ บอกให้แกมานั่งยองๆไว้
นั่นแหละพ่อแหละพูดแบบเมื่อกี้แหละถอดอยู่ตรงนั้นโอ้โหทุเรศทุเรศ
จุดมาให้ก็ได้เยอะเด็กเขาให้มาตามนั้นพญานาคไหว้ไม่เหมือนพระที่ไหนเดี๋ยวจะได้3 ดอก
สามดอกลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทูปสามดอกนะลูกจำเอาไว้นะลูกนะ ที่จริงเทียนเขาต้องจุดสองดอกก็คือซ้ายขวา แล้วก็ไหว้พระน่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะไปไหว้ที่ไหนก็ช่างต้องไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อน
อย่าไปจับของเขายายอ่อนนั่งรอดูเขาเบื้องเป็นไร
แล้ว แล้วก็ไปไหว้อย่างอื่น
เขาจุดธูปเทียนอยู่ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนแม่ถือไว้ก่อนแม่
ก็คือ ทีหลัง สงฆ์ทำไมก็
แม่ฟังไหมถือไว้ก่อนเขาจุดธูปเทียนอยู่ นั่งเฉยๆเป็นไหมอย่าทำอย่าทำนั่งเฉยๆโอ้ยหูไม่ได้ยินแล้ว เบื่อตรงเนี้ย
ช่างแกช่างแก
นั่งเฉยๆก่อนเขาจุดธูปเทียนอยู่ยังไม่ได้อธิษฐานเลย บอกให้นั่งเฉยๆเป็นไหม
เก้านี่คือขอโชคขอพรไง
ไหนยานางมีกี่ชุดเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแกก็ไปเอาใหม่
เอาใหม่แล้วก็ใครจะถือกล้องวะ
ยายมานี่โอ้ยเนาะ คุยอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่องอย่าเพิ่งยื่นใส่มือให้แกนั่งเฉยๆที่ รองเท้าถอดที่ยานางใครจะถอดด้วยไหว้เนี่ยเขาต้องถอดรองเท้าด้วยนะ ยายอ่อนจะมาจงโก้จงโก้ยอะไรบอกให้ถอดรองเท้านั่งรอเขาก็ไม่ฟังแล้วยายนางก็ไปขัดอยู่
แกหูแกไม่ได้ยินแล้วแหละช่างแกมา
จะดึงไปไหนล่ะ ก็ให้แกนั่งเนี่ยก็ถอดรองเท้าเฉยๆก็พอแล้ว
มานี่มา
แกนั่งอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว
ใจแรงแล้วเพราะแกไม่ไหวละแกหมายถึงว่าแกแบบ เวลาเดินนิดๆหน่อยๆจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วหายใจแรง
ไหว้ วังพญานาคครับพญานาคที่วังพญานาค วัดพระธาตุโป่งดินสอตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
วันนี้ไม่มีแดดอากาศดี วันนี้อากาศไม่มี
จุดมาให้เลยก็ได้เดี๋ยวจะท่าน เราก็ลืมหยิบขากล้องมาเนาะเมื่อกี้เนี่ย นี่ขากล้องมันอยู่รถอ๋ออยู่มันมีทุกคันรถนี้ก็มีลืมไป อธิษฐานตามนั้น
อ๋อนู่นไงนู่นไงมันเอง
เนี่ยที่ห้อยดอกไม้ก็อยู่ทางนี้แหละ ไปปะไปเอาดอกไม้ก่อน
ถ่ายแม่เลย
ไม่รู้
ของพ่อเหรอ
อืม มันเป็นวิดีโออะ <laughs> อะไรวะ
อืม เด็กเขา
ไม่รู้จะถ่ายอะไร
อืม ถ่ายยายยัง
ถ่ายแล้ว
นี่ไง
ถ่ายอะไรดีล่ะทีเนี้ย โอ้ยทำไมช้าแท้ รองเท้าค่อย
เนาะ หรือว่าจะให้แกนั่งนี่ ให้แกนั่งนี่เหรอ
ว้าว
นี่มาถ่ายประธานในโน่น แล้วก็เดินตามพ่อเด้อต้องไหว้ด้วย ไม่ค่อยปิดหน้ากล้อง ไหน หลังสมาธิโตภะคะวะโต สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมโม ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก พระพุทธพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อจะมีโชคใส่ลูกรวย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  ล้านล้าน แสนล้ มาเลยนะจ๊ะ มีปักอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ผ้าเปียก ก้นหมดแล้วค่ะ เป็นไรคะ ขอให้ถูกหวยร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 วยก็พอแล้วครับ กางเกงเปื้อนก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ไม่ไหวพญานาคเนี่ย ไปถ่ายแล้วยานางอยู่ นะครับ
มั่วยิ่งหายเลยไม่ขยับเลยอ่ะ
ก็เลยใช้เป็นของแม่มันแบบพอกดปุ๊บแล้วมันถ่ายมันแบบ
มันไม่ขยับ ถ่ายอะไร
แต่เรามายืนสิ
เอาดิเอาดิมันก็ยังเดี๋ยวแม่ถ่าย
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ สภาพไม่รู้เลยว่าจะเกิด
ไม่มีความต่างเลย
ก็ได้ อ๋อหมายถึงปรับมันเหรอ นี่ นี่ก็ยังถ่ายได้เลย
ไม่มีความต่างกันเลย
มันไม่ปรับเลยอ่ะมันยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะไม่ได้อะไรเลย
ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่รู้เขาได้มาจากไหน ไม่ใช่หรอก
งงว่ะ ถ่ายไม่งง
หน้าชั้นหลังเลยเหมือนของเขาอ่ะ
ปัญญาจิตตังอราวันทาโอเช
คือแบบว่าอย่างนี้อย่างเงี้ย
โฟกัสเลย
สาธุขอให้รวยรวยรวยเป็นเศรษฐีลูกหลานพันล้านแสนล้านจ้า
เลย ไม่วิ่งเหรอได้ไง
แม่ยายอ่อนนั่งเฝ้าพญานาคดีเนาะ ต่อท่าเนาะยายอ่อนนั่งเฝ้าพญานาคเนาะยายอ่อนเนาะ ได้หวยหรือยังยายอ่อนเอ้ย นั่งเฝ้าพญานาคเต็มๆเลยยายอ่อน ยายอ่อนได้หวยหรือยังยายอ่อน สาธุสาธุสาธุเฮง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  รวยรวยรวย หนุนไปไทยยานางเดินไปนู่นกลุ่มนู่นแล้วก็ปิดกล้อง
เดี๋ยวแม่จะยืนตรงนี้ แม่จะยืนตรงนี้
มาแล้วถ่ายหมู่ก่อน
ตรงนี้นะแต่แม่จะมายืนตรงกลางตรงนี้
หรือว่ามันมีไหมแบบว่าถ่ายคนไม่ขึ้นอ่ะ แต่ว่าถ่ายอย่างอื่นขึ้น
หนึ่งหนึ่งสองสาม นี่นะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งรูปค่ะ หนึ่งสองสาม
ตรงกลางนะลูกให้คนอยู่ตรงกลาง
หนึ่งสองสาม หนึ่งรูปนะคะหนึ่ง
เข้ากล้องด้วยนะครับ ขอเข้ากล้องด้วยนะครับ
อันนี้แกสองคนแม่ลูกยืนตรงนี้
หมดนี่แหละไอ้นุ่นถ่ายอยู่นุ่น
อ๋อ
มันต้องมาเป็นกลุ่ม
มาเฟียสมา
แกไม่มีบริวารแกจะไปเป็นเศรษฐีได้ไงต้องมีบริวารด้วย
เฟียสมายืนนี่ เฟียสมายืนตรงนี้แต่แม่
แม่ได้เท่าไหร่แม่ได้เท่าไหร่ กดภาพนิ่งก็ได้นั่นน่ะกดนิ่งด้วย กดภาพนิ่งด้วย แม่ยกโป้อย่างเงี้ย นี่ไลท์นิ้วโป้งนิ้วโป้งนี่ทำงี้เป็นไหม เอาไลท์ หน้ากล้อง กดภาพนิ่งให้ด้วยเด้อ มันถ่ายด้วยมันไลท์กดภาพนิ่งก็ได้ ได้ยัง
มันก็ได้อยู่แต่ว่า
ไปตรงนี้แกเข้า เดี๋ยวปิดหน้ากล้องแล้ว แกเข้าไป ขอให้บุญมีวาสนาส่งเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแสนล้าน คนที่อยู่ในภาพทั้งหมด ยืนยันตรงนี้นะครับมีหลักฐานพร้อม แจกทุกคนเท่าๆกันนะครับถ้าป่องรวย
เต็มปากแล้ว
สาธุสาธุสาธุครับสาธุสาธุ